โอหนุ่มชื่อคิริน ชายหนุ่มผู้เย็นชา ใบหน้าคมเข้มเต็มไปด้วยความเคร่งขรึม สายตาเย็นเหมือนน้ำแข็งที่มองโลกอย่างดูถูก เขาไม่เคยชอบผู้หญิงเอาแต่ใจ เขาเกลียดการแสร้งทำตัวอ่อนแอเพื่อเรียกร้องความสนใจ ชีวิตของเขาคือความสมบูรณ์แบบและการควบคุมทุกสิ่ง จนกระทั่งค่ำคืนหนึ่ง ฝนตกกระหน่ำ เสียงฝนกระทบพื้นถนนดังสะท้อนในความมืด สายฟ้าแหวกฟ้าด้วยแสงสว่างวาบ น้ำฝนไหลรินราวกับไม่สิ้นสุด คิรินยืนอยู่หน้าตึกสูง เขากำลังจะก้าวขึ้นรถหรู แต่ภาพหนึ่งทำให้เขาหยุดนิ่ง หญิงสาวในชุดยูนิฟอร์มส่งของ เสื้อผ้าชุ่มไปด้วยฝนจนแนบผิวกาย ร่างเล็กสั่นสะท้านเพราะความหนาวเหน็บ มือทั้งสองกอดกล่องพัสดุแน่นราวกับชีวิตเธอฝากไว้กับมัน สายตาของเธอเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น แม้ฝนจะหนัก แม้ร่างกายจะเปียกปอน เธอก็ยังฝืนก้าวเดินไปข้างหน้า คิรินรู้สึกเหมือนอากาศรอบตัวหยุดนิ่ง เสียงหัวใจของเขาดังก้องในอก ภาพหญิงสาวตรงหน้ากระแทกใจอย่างรุนแรง แต่ทันใดนั้น ล้อรถบรรทุกใหญ่พุ่งเข้ามาในแอ่งน้ำข้างทาง สาดใส่เธอเต็มแรง น้ำสกปรกเย็นจัดกระแทกใส่ร่างเล็กนั้นจนเธอเซถอย เธอยังคงกอดกล่องพัสดุแน่น แม้ดวงตาจะพร่าเลือนจากหยดฝนและน้ำโคลน ริมฝีปากเธอซีดขาว ลมหายใจหอบสั่นจนแทบขาดใจ คิรินยืนนิ่ง ปลายนิ้วชา ร่างกายแข็งค้างเหมือนไม่ใช่ของตนเอง ภาพนั้นบาดลึกลงไปในจิตใจของเขา เสียงฝนดังเหมือนกลองที่ทุบซ้ำไม่หยุด กลิ่นดินเปียกชื้นอบอวลจนหายใจติดขัด สายฟ้าฟาดอีกครั้งทำให้เงาร่างของหญิงสาวยิ่งชัดเจนในความมืด หัวใจของคิรินราวกับถูกบีบ ความเย็นชาในตัวเขาถูกสั่นสะเทือน สิ่งที่เขาไม่เคยยอมรับกำลังเกิดขึ้นตรงหน้า เขากำลังรู้สึกหวั่นไหวต่อผู้หญิงที่เปียกปอนและอ่อนแรงคนนั้น และความรู้สึกนั้นทำให้เขาหวาดกลัวยิ่งกว่าทุกสิ่งในชีวิต คิรินขยับเท้าไม่ออก เหมือนถูกตรึงด้วยโซ่ที่มองไม่เห็น ดวงตาคมกริบที่เคยแน่วแน่ กลับสั่นไหวเมื่อมองเธอทรุดลงกลางสายฝน เธอคุกเข่าลงบนพื้นถนนที่เย็นเฉียบ น้ำสกปรกไหลรินเปื้อนแขนและขา เสียงไอแห้งดังสลับกับลมหายใจติดขัด ร่างเล็กยังคงปกป้องกล่องพัสดุไว้ในอ้อมแขน ฝนที่ตกกระหน่ำเหมือนโบยตีร่างของเธอ ทุกหยดกระแทกจนผิวซีดสั่นสะท้าน ลมแรงพัดใบหน้าของเธอจนเส้นผมพันยุ่ง หยดน้ำฝนไหลผ่านดวงตาที่แดงช้ำ คิรินกัดฟัน เส้นเลือดที่ขมับเต้นแรง เขารู้สึกเหมือนกำลังจมดิ่งอยู่ในห้วงที่ไม่คุ้นเคย ความอึดอัดบีบรัดอกจนแทบหายใจไม่ออก เขาไม่เข้าใจ ทำไมภาพผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่ง ที่เปียกปอนและหมดแรง ถึงทำให้หัวใจเขาเจ็บปวดราวกับถูกฉีกออกเป็นชิ้น แสงไฟจากรถยนต์คันหนึ่งสาดเข้ามา เสียงบีบแตรดังสะท้อนกลางความมืด หญิงสาวสะดุ้งเฮือก เกือบจะปล่อยกล่องพัสดุร่วงลงบนพื้นถนนที่เต็มไปด้วยน้ำ ทันใดนั้น คิรินก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่รู้ตัว รองเท้าหนังราคาแพงของเขาเปื้อนโคลนทันที แต่เขาไม่สนใจแม้แต่น้อย สายตาของเขาจ้องตรงไปยังเธอ หัวใจเต้นถี่ เหมือนกำลังเผชิญหน้ากับบางสิ่งที่อันตรายยิ่งกว่าพายุฝน เพราะเขารู้ตัวแล้วว่า เขากำลังสูญเสียการควบคุมที่เคยภาคภูมิใจ เขากำลังหวาดกลัวต่อความรู้สึกที่กำลังไหลเข้ามาอย่างรุนแรง และเขาไม่อาจหยุดมันได้เลย เสียงฝนยังคงกระหน่ำลงมาไม่หยุด ทุกหยดเหมือนกดทับบรรยากาศให้หนักอึ้ง ราวกับทั้งโลกกำลังบีบเขาให้ต้องตัดสินใจ คิรินมองหญิงสาวที่พยายามยันตัวลุกขึ้น มือเธอสั่นระริก เข่าอ่อนจนแทบทรุดลงอีกครั้ง แต่ดวงตาของเธอยังเต็มไปด้วยความดื้อรั้น เขาได้ยินเสียงหายใจเธอขาดห้วง เสียงสั่นสะท้านเหมือนเส้นด้ายบางๆที่พร้อมจะขาด ร่างเล็กของเธอสั่นสะเทือนเพราะความหนาวและความอ่อนล้า แต่เธอก็ยังคงกอดกล่องพัสดุแน่นไม่ยอมปล่อย คิรินรู้สึกเหมือนหัวใจตัวเองถูกบีบจนแน่น เขาไม่เคยยอมให้สิ่งใดสั่นคลอนความมั่นคงของเขาได้ แต่ตอนนี้เขาแทบไม่อาจละสายตาจากเธอ เสียงเครื่องยนต์รถบรรทุกคันใหญ่ดังใกล้เข้ามา ไฟหน้ารถสาดผ่านม่านฝน เงาของเธอสั่นไหวอยู่ตรงกลางถนนเปียกชื้น เหมือนเธอกำลังจะถูกกลืนหายไปในวินาทีถัดมา คิรินก้าวไปข้างหน้าอย่างแรง หัวใจเต้นรัวจนหูอื้อ สายฝนกระแทกใบหน้าเย็นเจ็บจนชา แต่เขารู้สึกเพียงอย่างเดียว เขาต้องคว้าเธอไว้ให้ได้ ก่อนที่ภาพตรงหน้าจะหายไปตลอดกาล มือของคิรินยื่นไปข้างหน้า นิ้วของเขาเกือบสัมผัสแขนเธอ แต่ฝนกระหน่ำและพื้นถนนลื่นจนเกือบเสียหลัก หญิงสาวสะดุ้งเฮือก เธอมองตาเขาอย่างตกใจ ร่างเล็กสั่นสะท้านไม่ใช่เพียงเพราะฝน แต่เพราะแรงดึงดูดบางอย่างที่เธอไม่เข้าใจ เสียงลมพัดแรงจนใบไม้และเศษขยะพุ่งฟุ้ง หยดน้ำฝนไหลลงมาผ่านเส้นผมเปียก ผิวเนื้อเย็นจนสะท้าน แต่สายตาของเธอยังคงยึดมั่นที่กล่องพัสดุ คิรินลอบมอง เห็นร่างบางของเธอช่างเปราะบาง เหมือนหากเขาก้าวช้าเพียงเสี้ยววินาที เธออาจล้มลงไม่อาจลุกขึ้นอีก เขาไม่รู้ตัวเลย ว่าหัวใจเขาเต้นรัวและร้อนรุ่มไปพร้อมกัน ความเย็นชาในตัวเขาถูกเผาไหม้ด้วยความรู้สึกที่ไม่เคยเกิดขึ้น ด้วยแรงดึงดูดที่เกินต้านทาน คิรินกระชับฝ่ามือ จับร่างเล็กของเธอไว้แน่น ราวกับโลกทั้งใบจะจบลงหากปล่อยมือ หญิงสาวสบตาเขา สายตาที่อ่อนล้าและเปียกปอน กลับเปล่งประกายความประหลาดใจและความหวาดกลัว และในวินาทีนั้น สายฝนที่ตกหนัก เสียงลมที่โหมกระหน่ำ โลกทั้งโลกเหมือนหยุดหมุน เหลือเพียงสองคนตรงหน้ากัน และหัวใจของคิริน ที่เพิ่งรู้ตัวว่ากำลังตกหลุมรักอย่างไม่อาจต้านทาน คิรินกระชับร่างเธอไว้แน่นขึ้น หัวใจเขาเต้นรัวจนเหมือนจะหลุดออกจากอก ฝนยังคงสาดกระหน่ำลงมาทั้งสอง เปียกปอนแต่กลับเต็มไปด้วยความเข้มข้นของความรู้สึก หญิงสาวหอบหายใจ ร่างสั่นสะท้านเพราะความหนาวและความตื่นกลัว แต่เธอไม่ผลักเขาออก ราวกับรู้สึกได้ถึงความอบอุ่นและความปลอดภัยจากมือเขา คิรินสบตาเธอ ความเย็นชาที่เคยกักเก็บไว้ในใจ เริ่มละลายลงในความร้อนแรงของความห่วงใย เขารู้ว่าตัวเองไม่อาจปล่อยเธอไป เสียงฝนกระแทกพื้นถนนดังราวกับจังหวะหัวใจของทั้งสอง รอบข้างช่างมืดและว่างเปล่า มีเพียงเสียงลมหายใจและหยดน้ำที่ตกลงบนตัว คิรินเอ่ยเสียงเบา คำพูดที่เขาไม่เคยคิดจะพูดกับใคร แต่ตอนนี้กลับไหลออกมาอย่างไม่ตั้งใจ มันเต็มไปด้วยความรู้สึกที่เขาไม่สามารถปกปิดได้อีก หญิงสาวมองเขา ใบหน้าซีดเผือดและเปียกชื้น แต่ดวงตากลับเปล่งประกาย เธอเข้าใจว่าโลกของเขาไม่เคยมีใคร แต่ตอนนี้เธอกำลังอยู่ตรงนั้น สายฝนยังคงตกหนัก แต่ทั้งสองคนเหมือนอยู่ในโลกของตัวเอง ไม่มีใครสนใจความเปียกชื้นหรือความเหน็ดเหนื่อย มีเพียงหัวใจสองดวงที่เต้นประสานกัน และความรู้สึกที่พุ่งทะลุทุกสิ่งที่เคยกีดขวาง คิรินรู้ตัวว่าความเย็นชา และกำแพงที่เขาสร้างขึ้นมาตลอดชีวิต กำลังพังทลายลงต่อหน้าเธอ เขายังไม่รู้ว่าหลังจากนี้ ทุกสิ่งจะเปลี่ยนไปอย่างไร แต่สิ่งเดียวที่เขารู้แน่ คือเขาไม่อาจละสายตาจากเธออีกต่อไป คิรินดึงหญิงสาวเข้ามาใกล้ตัวมากขึ้น ฝ่ามือเขาสัมผัสหลังเธออย่างแผ่วเบา น้ำฝนไหลลงบนเสื้อผ้าเปียกจนแนบร่าง แต่ความอบอุ่นจากร่างกายเขาเริ่มแทรกซึม หญิงสาวสะดุ้งเล็กน้อย แต่ไม่ถอยหนี ร่างเล็กของเธอสั่นเพราะความหนาวและความตื่นเต้นปนกัน ดวงตาเธอมองเขาอย่างไม่เข้าใจ ราวกับถามในใจว่าเหตุใดผู้ชายเย็นชาที่เคยเกลียดผู้หญิงเอาแต่ใจ จึงอยู่ตรงหน้าพร้อมสายตาที่เต็มไปด้วยความรู้สึก คิรินโน้มใบหน้าลง ลมหายใจของเขาเป่ารดที่ผิวเปียกกลิ่นฝนและความเย็นปนความอบอุ่นของเขากระแทกประสาทรับรู้ของเธอ หัวใจของเขาเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิด เสียงฝนยังคงกระหน่ำ แต่เขารู้สึกเหมือนอยู่ในความเงียบสนิท รอบกายไม่มีอะไร มีเพียงเธอและความรู้สึกที่เขาไม่เคยสัมผัสมาก่อน หญิงสาวเริ่มสูดหายใจลึก ร่างสั่นสะท้านช้าลง เหมือนค่อยๆปล่อยความกลัวออกไป และปล่อยให้ความอบอุ่นจากเขาแทรกเข้าไป คิรินก้มหน้าลงอีกครั้ง ดวงตาที่เย็นชาและมั่นคง กลับเปล่งประกายความอ่อนโยน หัวใจของเขาแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง ว่าเขากำลังรู้สึกรักหญิงสาวตรงหน้าอย่างเต็มหัวใจ แต่ขณะเดียวกัน เขายังไม่รู้ว่าเรื่องราวของพวกเขาจะดำเนินไปอย่างไร เพราะฝนยังคงไม่หยุด และความเปียกปอนความเหน็ดเหนื่อยและความตื่นเต้นกำลังสร้างความผูกพันที่เข้มข้นยิ่งกว่าที่เขาเคยคิดมาก่อน คิรินยืนกอดร่างเล็กของเธอ ฝนสาดกระแทกใบหน้าและเสื้อผ้าเปียกปอน แต่ความอบอุ่นจากการได้สัมผัสร่างเธอ กลับทำให้เขารู้สึกเหมือนได้เจอสิ่งที่ขาดหายมานาน หญิงสาวค่อยๆพยุงตัวเอง ใบหน้าของเธอเปื้อนโคลนและหยดฝน แต่ดวงตายังคงมองเขา เต็มไปด้วยความประหลาดใจและความเชื่อใจที่เริ่มก่อตัว คิรินโน้มตัวลงต่ำ เสียงหัวใจเขากระแทกแรงจนเหมือนจะทะลุอก ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนเลือนหายไป เหลือเพียงภาพของเธอที่ยืนอยู่ตรงหน้า เขารู้ว่าเขาไม่สามารถปล่อยเธอไปได้ ไม่ใช่เพราะเขาต้องการปกป้อง แต่เพราะหัวใจของเขาเริ่มยอมรับความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ ความรู้สึกที่ทำให้เขาแตกต่างจากทุกครั้งที่ผ่านมา หญิงสาวยังคงสั่น แต่เธอเริ่มยอมให้เขาสัมผัส ความเปียกปอนความเหน็ดเหนื่อย และความอ่อนแอของเธอ กลับกลายเป็นสิ่งที่ดึงดูดเขาอย่างแรงกล้า คิรินเอ่ยเสียงเบา คำพูดแรกที่เขาเคยไม่คิดจะพูด แต่ตอนนี้กลับลื่นไหลอย่างเป็นธรรมชาติ เสียงนั้นเต็มไปด้วยความจริงใจและความรู้สึกที่เขาไม่สามารถปฏิเสธได้ และในวินาทีนั้น ทั้งสองยืนอยู่กลางสายฝน โลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุน และหัวใจของคิริน ก็เริ่มรู้ว่า เขาไม่อาจย้อนกลับไปยังความเย็นชาที่เคยเป็นอีกต่อไป เขาเพียงรู้ว่า เขาอยากอยู่ตรงนั้น กับเธอ ตลอดไป คิรินยืนนิ่ง ฝ่ามือยังคงกอดร่างเล็กของเธอแน่น สายฝนกระแทกลงบนตัวพวกเขาอย่างไม่หยุด แต่กลับไม่อาจลดความร้อนแรงของหัวใจเขาได้ หญิงสาวค่อยๆเงยหน้ามองเขา สายตาของเธอเต็มไปด้วยความประหลาดใจ ความเหนื่อยและความเปียกปอนถูกแทนที่ด้วยความสนใจ เหมือนเธอเริ่มเข้าใจความรู้สึกที่เขาส่งผ่านร่างกาย คิรินโน้มใบหน้าเข้าใกล้ ลมหายใจเปียกฝนสัมผัสกับแก้มเธอ โลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุน มีเพียงหัวใจสองดวงที่เต้นระรัวไปพร้อมกัน หญิงสาวยืนตัวแข็งเล็กน้อย แต่ไม่ได้ผลักเขาออก ราวกับรู้สึกได้ถึงความอบอุ่นและความปลอดภัยที่แผ่ซ่านจากเขา ฝนตกหนักขึ้น เสียงฟ้าร้องดังสลับกับเสียงลมกระโชก แต่คิรินกลับไม่สนใจ เพราะความรู้สึกที่เขาไม่เคยสัมผัสมาก่อน กำลังทำให้เขาตื่นขึ้นจากความเย็นชา หัวใจของเขาเต้นแรง ความรู้สึกที่เขาไม่เคยยอมรับ กลับก่อตัวขึ้นเต็มอก และทำให้เขารู้ตัวว่า เขาไม่สามารถปล่อยเธอไปได้อีกต่อไป คิรินกระชับอ้อมแขนเธอแน่นขึ้น เหมือนจะบอกโดยไม่ต้องพูด ว่าเขาจะไม่ปล่อยเธอให้โดดเดี่ยวกลางสายฝน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อจากนี้ รอบตัวทั้งสอง ฝนยังคงตกไม่หยุด โลกเหมือนเงียบลง มีเพียงหัวใจสองดวง ที่เต้นแรงและผูกพันกันอย่างไม่อาจแยกออก ความรู้สึกนี้ คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่เปลี่ยนชีวิตของทั้งสองตลอดไป คิรินก้มลงมองเธออย่างตั้งใจ สายฝนไหลรินตามขอบตาและเส้นผมเปียกปอน เขาเห็นความอ่อนล้าและความเข้มแข็งของเธอปนกันอย่างชัดเจน สิ่งนั้นกระแทกใจเขาแรงเกินกว่าจะละสายตา หญิงสาวสูดลมหายใจลึก ร่างกายเริ่มผ่อนคลายลงในอ้อมแขนของเขา ความเหน็ดเหนื่อยและความเปียกปอน กลับกลายเป็นสิ่งที่เชื่อมโยงหัวใจทั้งสองเข้าด้วยกัน คิรินเอ่ยเสียงเบา คำพูดที่เต็มไปด้วยความจริงใจและความอบอุ่น เหมือนคำสัญญาที่ไม่ต้องใช้คำสัญญา แค่เพียงการอยู่ใกล้กัน ก็เพียงพอแล้ว ฝนตกหนักขึ้นอีก แต่พวกเขาไม่สนใจ รอบตัวเต็มไปด้วยเสียงลมและน้ำ แต่หัวใจของทั้งสองกลับสงบลง เต็มไปด้วยความรู้สึกที่ไม่เคยรู้จักมาก่อน หญิงสาวยกมือแตะใบหน้าของเขา ราวกับพยายามยืนยันว่าเขาอยู่ตรงนั้นจริง หาหะ คิรินสบตาเธอ ดวงตาที่เย็นชาและมั่นคง กลับเปล่งประกายความอบอุ่นและความรัก สายฝนยังคงกระหน่ำ แต่ในใจของคิริน มีเพียงความชัดเจน ว่าเขาจะไม่ปล่อยมือเธออีก ไม่ว่าพายุฝนหรืออุปสรรคใด จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ ราวกับโลกทั้งใบหยุดหมุน เหลือเพียงสองหัวใจ ที่ผูกพันกันอย่างแน่นหนา และไม่อาจแยกออกจากกันได้อีกต่อไป คิรินยังคงกอดเธอไว้แน่น ความเปียกปอนและฝนที่สาดกระหน่ำไม่อาจลดความร้อนในอกเขาได้ ราวกับทุกหยดฝนทำให้ความรู้สึกของเขาชัดเจนยิ่งขึ้น หญิงสาวเริ่มเชื่อใจ ร่างเล็กเอนเข้าหาเขาอย่างอ่อนแรงแต่มั่นใจ ความเหนื่อยล้าและความกลัวค่อยๆถูกแทนที่ด้วยความอบอุ่น เหมือนเธอพบที่พึ่งที่ปลอดภัยที่สุด คิรินโน้มตัวลงใกล้กว่าเดิม เสียงลมหายใจของเขาและเธอสอดประสานกัน ความใกล้ชิดทำให้หัวใจทั้งสองเต้นรัว เหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุนอยู่แค่สองคนนี้ สายฝนยังคงกระหน่ำ แต่ความหนาวเย็นกลับไม่สามารถเข้าถึงร่างกายของพวกเขา เพราะความรู้สึกภายในกำลังเผาไหม้ ความอบอุ่นและความรักที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและรุนแรง หญิงสาวเงยหน้ามองคิริน ดวงตาที่เต็มไปด้วยน้ำฝนและความเหนื่อยล้า กลับเปล่งประกายความหวังและความอบอุ่น เหมือนเธอกำลังมอบหัวใจให้เขาโดยไม่ต้องใช้คำพูด คิรินรับรู้ถึงความเปราะบางและความเข้มแข็งของเธอ หัวใจเย็นชาที่เขาเคยภาคภูมิใจ กำลังละลายไปพร้อมกับฝนที่ตกลงมา และเขารู้ทันที ว่าเขาจะไม่มีวันปล่อยเธอไปจากชีวิตอีก รอบกายเต็มไปด้วยเสียงฝน แต่ภายในหัวใจของทั้งสอง กลับสงบและอบอุ่น พร้อมรับมือกับทุกสิ่งที่โลกจะส่งมา เพราะพวกเขาได้พบกัน และสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนั้น จะเปลี่ยนชีวิตของพวกเขาตลอดไป ฝนเริ่มซาลง หยดน้ำที่ตกลงมากลายเป็นสายปรอยเบา หาหะ ถนนเปียกเงาสะท้อนแสงไฟราง หาหะ สร้างบรรยากาศสงบและอบอุ่นรอบตัวพวกเขา คิรินยังคงกอดหญิงสาวไว้แน่น ร่างเล็กของเธอเอนเข้าหาเขาอย่างเชื่อใจ ทั้งสองยืนอยู่ท่ามกลางสายฝนที่ค่อยๆ หยุด แต่ความรู้สึกในใจนั้นชัดเจนและยาวนานกว่าน้ำฝนใด หาหะ หญิงสาวยิ้มบาง หาหะ น้ำตาผสมกับฝนที่เปียกชื้นบนแก้ม แต่รอยยิ้มของเธอเต็มไปด้วยความสุข คิรินมองใบหน้านั้นด้วยสายตาอบอุ่น และในที่สุดก็เอ่ยเสียงเบาแต่มั่นคง ฉันจะไม่ปล่อยเธอไปไหนอีก เธอพยักหน้า ทั้งสองคนเดินก้าวไปด้วยกัน ฝ่าพื้นเปียกบนถนน หัวใจเต็มไปด้วยความมั่นใจ และความรักที่เกิดขึ้นอย่างไม่คาดฝัน แสงไฟจากตึกสูงสะท้อนบนหยดน้ำฝน สร้างประกายเหมือนโลกทั้งใบส่องสว่าง คิรินและเธอยืนอยู่ท่ามกลางแสงนั้น จับมือกันแน่น และรู้ว่าไม่ว่าจะมีพายุหรือฝนตกหนักแค่ไหน พวกเขาจะเผชิญไปด้วยกัน หัวใจที่เคยเย็นชาของคิริน ถูกความอบอุ่นและความรักแทนที่ และเรื่องราวของผู้ชายเย็นชา กับสาวท้องส่งของที่ทำงานหนักกลางสายฝน ก็จบลงอย่างงดงาม พร้อมกับความหวังและความสุขที่แท้จริง โลกอาจยังคงหมุนต่อไป แต่สองหัวใจนี้ ไม่เคยห่างจากกันอีกเลย